ลาบหมู สับหมูเรียบร้อย ต้มเครื่องใน เครื่องในสุกได้ที่แล้ว แล้วไส้อ่อนตับ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเครื่องใน หั่นเครื่องในเสร็จแล้ว มีตับ สามชั้น ไส้อ่อน วัตถุดิบเรียบร้อย เนื้อหมู เครื่องใน ผักที่จะใช้ในการลาบ ผักที่ใช้ลาบก็มี ตะไคร้ สะระแหน่ ต้นหอมผักชี ใบมะกรูด ผักชีใบเลื่อย คั่วพริกลาบ ใส่น้ำซุปนิดนึง ลวนเนื้อหมูให้สุก ใส่น้ำซุป
ได้ยัง
กดไปเลย ลวนหมูสุกแล้ว ใส่พริกที่คั่วลงไป ใส่เครื่องใน คนให้เข้ากัน ใส่น้ำปลา ชูรส ใส่ข้าวคั่ว ใส่ผักที่เตรียมไว้ เสร็จแล้วเรียบร้อย หอมกลิ่นข้าวคั่ว น่ากินมาก ตักเสิร์ฟ พร้อมผักแกล้ม
จะกินข้าวแล้ว